ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิพาย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะค่ะเนาะ ย่างเบิ่งอันนั้นอันนี้ล่ะค่ะ นำบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นป่ายางเนาะค่ะเนาะ ป่ายางของอันพ่อใหญ่สังเนาะค่ะ เฮาก็สิย่างลงไปเบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งไอ้ มันสิเป็น เขาเอิ้นว่าวังไฮเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ ป่ายางเพิ่นก็งามๆเด้ค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้เพิ่นสิปิดหน้ายางเนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงที่น่าสิบ่ได้กรีดยางนะคะ เพราะว่าเขาจะปิดหน้ายางเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนนะ เขาเอิ้นว่าพักหน้ายางเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ทางนี้เพิ่นก็น่าสิปลูกมันเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่ล่ะค่ะ อาชีพของบ้านเฮาเนาะค่ะ อาชีพหลักๆก็คือ อาชีพปลูกมันสำปะหลังนะคะเนาะ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็กรีดยางเนาะค่ะ อาชีพหลักๆของคนในชุมชนในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ พู้นล่ะค่ะ อ้ายลาวก็ย่างออกหน้าไปแล้วเนาะ ย่างแบบบ่ถ่ากันเลยเด้ค่ะ <laughs> เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าวังไฮเนาะค่ะ เป็นหม่องหากินหาอยากของคนเนาะ ในหมู่บ้านเนาะค่ะ ในชุมชน ที่เพิ่นก็สิมาหาใส่เบ็ดใส่มองนี่ล่ะค่ะ อยู่แถวนี้เนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็เป็นต้นอีหยังก่อนนั่นไอ้แทน ต้นหยัง ฮู้บ่
คิดอยู่ ต้นแสง ต้นแสง ต้นแสง
ต้นแสงเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกอไผ่ที่เพิ่นตัดลงแล้วเนาะ อ้อยมาพี่อ้อย ใส่แทน ลอบใหญ่อยู่ไส พู้นค่ะ ลอบ เห็นกันบ่ พู้นลอบ ทางในพู้นเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นสิเป็นลอบใส่ปลาเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ บรรยากาศดีค่ะ บ้านเฮาเนาะ บรรยากาศช่วงแลงๆ ก็มาย่างเล่นค่ะพี่น้อง มาย่างเล่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ล่ะค่ะ มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศช่วงแลงๆเนาะค่ะ พู้นล่ะค่ะพี่น้อง ทางพู้นก็เป็นไอ้หม้องปลูกมันเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะ ลมเย็นสบายดี สิย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
มันจัดไป ตามไปตีมันมันเป็นมันแข็งไป
อ้อยระวังเด้ออ้อย
ก็รู้ว่าก็อยากเอาตีใหม่อยู่
ระวังล้มเด้อ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อุ้ย ลมเย็นคักค่ะ อากาศดีแรง
โอ้โหฉันผิดแล้วค่ะ ตีมันเบิด
ไอ้แท่นหม้องหั้นเขาเอิ้นไข่ผำอยู่บ่นั่น อิหยังเกาะมันเป็นเขียวๆนะเขาเอิ้น ตะไคร่น้ำบ่แม่นไข่ผำเนาะ ว่าแม่นอันโตอันนั้นน่ะค่ะที่เขาเอามาขายเนาะ อยู่นำตลาดเนาะเขาเอิ้นว่าไข่ผำเนาะค่ะ ว่ามันแม่นตัวนั้นเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นเนาะค่ะ มันเป็นตะไคร่น้ำ
ไปหอดใจเลย ไปจนไปหอดใจเลย
หญ้านี่เพิ่นเกี่ยวไปให้งัวบ่ไอ้แทน อ๋อ อันนี้เนาะค่ะก็สิเป็นหญ้าที่เกิดขึ้น เกิดอยู่ในน้ำนี่ล่ะค่ะ ก็บ่แม่นน้ำดอกเนาะค่ะ มันเป็นขี้ดินนั่นล่ะ เป็นดินขี้ตมหั้นนะ บัดนี้เขาก็สิตัดไป ให้งัวเนาะค่ะเนาะ มีหน่อไม้บ่นี่
เจ้าห้องเลยเว้ย โอ้โห นี่ ย่างอ้อมไปหอดเพื่อนเลยบ่นี้ อ้าวบักโตมบ่เฮ้ยเห็นไหมนะ
เห็นหยัง
เห็นไหม ยิบเอาเลย
อุ้ยหมากอีหยังนี่ไอ้แทน
พ่อ กินได้
อุ้ยหมากอันนี้ตัวนี้เขาเอิ้นอันนี้ตัวพี่น้องเขาเอิ้นหมากอันนี้เออหมากพอกนี่ค่ะไผเคยเห็นแหน่
โอ้ ยอยากบุ้งต้นมันดูใจ
นี่หมากพอก
อยาก
พอก
บุ้งต้นมันดูใจ
เด้ ถ้ามันหล่นอยู่นี่ก็แสดงว่าต้นมันอยู่นี่อ้อย
เนื้อมันสิเป็นคล้ายๆบักละมุดบ่
บ่คือกัน
ละมุดลำไยมะแขงมะไฟมะ
อ่ะอ้อย เนื้อมันเป็น
กินได้บ่
กินได้อยู่แต่ว่ามันเหลี่ยม
มันสิเป็นคือบักละมุด เออแม่นๆ ใส่ซิมเบิ่งเบิ่ง ใส่แทนให้ซิมแหน่เดี๋ยวสิมาซิมบักพอกเนาะค่ะเนาะ
พอก
อยากเก็บไปกินอยู่ข้างหลัง
โอ้ยมันบ่แซ่บมันเหลี่ยมๆว่ะ
มันก็ ออกหวานๆเด้
มันเหลี่ยมๆมันหวานแบบนี้ ไม่เหนียว กินหลายสิยิ่ง
อืม
อ้อย
บักพอกเนาะพี่น้องเนาะ
หกโมง
เดี๋ยวรสชาติมันสิคือ มันคือหยังน้อรสชาติมัน
เล็กลูกอมขนมสักอย่างนะ
มันคือขนมมัน
ขนมบักพอก ที่เฮากินตอนที่ทั่วมาบักพอก
บ่แม่น
ฮ่าฮ่า
มันคือขนมอันถั่วเหลือง
ฮ่า ไม่แห้งขึ้นหลายอ่ะ ไม่แห้งขึ้นหลายเลย
หกโมงมันบ่หล่นหน่วยมันเหลือง
อืมค่ะบักม่วง เนาะต้นบักม่วงมันว่าตั้งแต่
นี่แหละ
เป็นแนวใดต้นบักม่วง
นี่ดิ นี่แหละที่เอาไปปลูกมันงาม
อืมอ๋อ มันก็งามตัวละเนาะต้นบักม่วงเนาะ
มีเพียง เสียฟังไว้ใจ
เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
เป็นบ่อยู่
โยโหอยู่
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพาย่างเบิ่งไอ้วิวซื่อๆดอกค่ะพาย่างเบิ่งบรรยากาศนะคะอยู่ ทุ่งนาอยู่บ้านเราเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นสไตล์นี้แหล้วนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ